ใจของเรามันคุยกับตัวเองตลอดเวลา วิพากษ์วิจารณ์ตลอดเวลาอันนั้นคืออันนั้นอันนี้เป็นอย่างนี้ว่ากันไป มันก็ พูดกับตัวเองก็เหมือนคนบ้า บางครั้งมันก็บ้าจริงๆถ้าเราสามารถที่จะอัดไว้ สิ่งที่พูดอยู่ในใจแค่ชั่วโมงหนึ่งมันจะเลอะไปหมดเลยเดี๋ยวคิดนู่นเดี๋ยวคิดนี่เดี๋ยวก็ไปวกไปวกมา ที่เป็นสาระแก่นสารมีน้อยเหลือเกิน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราพูดกับตัวเองแบบใหม่ อย่างเช่นท่านสอนเรื่องอานาปานสติกำหนดลมหายใจ ลมก็อยู่กับเราตลอดเวลา แต่เราไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่แต่ถ้าเราสนใจเราจะเห็นว่า ลมบางอย่างมันทำให้เราหงุดหงิดลมบางอย่างทำให้มันคลายจากอารมณ์ที่ ขุ่นมัว เป็นเรื่องที่น่าศึกษา เรียกว่ากายสังขาร การปรุงกายก็ปรุงด้วยลมวจีสังขาร ที่เราปรุงจิตด้วยคำพูดภายในแล้วก็เปลี่ยนเอาธรรมะของท่านมาพูดกับตัวเองบ้าง สั่งสอนตัวเองบ้าง จิตสังขารก็สัญญาภาพที่สร้างขึ้นมาในจิตใจนั่นคือนั่นอันนี้คือนี่ เพราะเราหายบ้า อย่างเช่นคนเขามาว่าเรามันก็ไปทำอะไรล่วงเกินเรา ท่านบอกว่าให้นึกถึงว่าเมตตาของเราจิตใจของเรา เหมือนแผ่นดิน คนที่มา ป้วนน้ำลายใส่ เยี่ยวใส่ขึ้นอะไรก็มันยังเป็นแผ่นดินอยู่นั่นแหละเขาก็ทำไม่ได้ จะมาให้มันเป็นแผ่นดินก็ทำไม่ได้ ให้เมตตาของเราใหญ่ เหมือนแม่น้ำคงคา ใครจะเอาคบเพลิงไป ไปจุดไฟให้มันไหม้หมดมันก็ไม่ไหม้ ทำจิตใจของเราเหมือนอากาศใครจะมาเขียนเป็นเลขเป็นตัวหนังสือในอากาศมันก็ไม่ไม่อยู่มันไม่ติด เพราะไม่มีที่จะติด ให้ใจของเราเป็นอย่างนั้น หมายความว่าใครจะพูดอะไรอะไรก็ให้มันเหมือนกับเขียนหนังสือในอากาศ ไม่ต้องมีร่องรอยอะไรเลย ถ้าคิดอย่างนี้ได้ ปรุงจิตใจของเราอย่างนี้ได้ นี่เรียกว่าหายจากบ้า เป็นผู้มีสติดี ดูแลรักษาตัวเองดีเพราะฉะนั้นที่เราฟังธรรมะทุกวันทุกวันที่อ่านธรรมะทุกวันทุกวัน ท่านบอกว่าเป็นทรัพย์เป็นอริยทรัพย์ เพราะทรัพย์ทางโลกนั่นก็จะเอามา ซื้ออะไรที่จะให้เราหายจากบ้ามันไม่มี ที่จริงไอ้ที่เขาขายกันในโลกนี้ส่วนมากมันจะเพิ่มความบ้า เป็นส่วนใหญ่ แต่คำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านให้ฟรี นั่นก็ทำให้เราหายจากบ้าได้ จะหาทรัพย์ประเสริฐแบบนี้ที่ไหนอีกเพราะฉะนั้นพยายามรักษาไว้ สะสมไว้ ยิ่งสะสมมากเท่าไหร่ท่านไม่ได้เรียกว่าโลภ ท่านเรียกว่าฉลาด ถอนตัวเองออกจากความคิดที่ทำลายตัวเอง เราจะได้รักษา รักษาตนให้มีความสุขอย่างที่เราสวดทุกวันทุกวันขอให้ข้าพเจ้ารักษาตนให้มีความสุข ที่รักษาได้ก็อาศัยธรรมะ เพราะฉะนั้นรักษาไว้ให้ดี